รวมญาติเยอะขนาดนี้ มื้ออื่นสิมีข่าวดีอีหยังน้อพี่น้องก็คือมีหลายคนนะคะ เข้ามาสงสัยเกี่ยวกับที่ว่าแพรวพราวเนี่ยเพิ่นรวมญาติมื้ออื่นนะคะ จัดงานที่บ้านรังสิตเนาะ ตอนนี้เนาะป้าแจ๋วเพิ่นก็เตรียมงานต้อนรับแขกอย่างยกใหญ่ แล้วก็บอกนะคะ บอกโพสต์บอกแขกด้วยว่าแขกใครที่จะมาบ้านรังสิตเนี่ยให้เตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มมาให้พร้อมเนาะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์เครื่องนอนเนี่ยอาจจะไม่พอ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยญาติญาติเนี่ยจะมารวมตัวกันที่บ้านรังสิตของแพรวพราวเยอะมาก หลายคนก็สงสัยว่ามื้ออื่นเนี่ยญาติญาติมาหลายเนี่ยมันสิมีข่าวดีบ่น้อสิมีข่าวดีที่ประกาศออกมาในวันที่ 20 ก็คือวันพรุ่งนี้หรือเปล่า หลายคนก็รอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมีข่าวดีหยังให้ FC แฟนคลับของแพรวพราวกับซันเนี่ยได้ชื่นใจอีกหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้รับเซอร์ไพรส์ไปแล้วที่ซันน่ะขอแพรวพราวแต่งงาน แต่มื้ออื่นนะคะถือว่าเป็นงานที่รวมญาติ ญาติของแพรวพราวก็มาหมดญาติของน้องซันก็มาบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาตินะคะ แล้วก็ตาก้านอีหยังก็ไปเบิดเนาะไปร่วมกันอยู่บ้านของรังสิตเนาะพี่น้อง สาวบัวแบก็คิดว่ามื้ออื่นเนี่ยก็ต้องเป็นมื้อที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละ ก็อาจจะเป็นวันหนึ่งที่จัดงานวันเกิดให้น้องโตเกียวหรือไม่ เพราะมื้อนี้นะคะ มื้อนี้เนี่ยถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องโตเกียวค่ะพี่น้อง น้องโตเกียวนะคะ เพิ่นเกิดมื้อนี้ มื้อเช้านี้นะคะ แม่แพ้วเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาอวยพรวันเกิดให้กับลูกชายเพิ่นก็คือน้องโตเกียว เพิ่นบอกว่าขอให้ลูกชายของแม่เนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เติบโต เป็นเด็กดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโบแบนะคะ ขออนุญาตโพสต์อ่านโพสต์ของแพรวพราวเนาะสู่พี่น้องฟังค่ะ ที่อวยพรวันเกิดให้เสี่ยเกียว ก่อนที่สิไปประกาศข่าวดี ข่าวดีมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าแพรวพราวน่ะเพิ่นก็มีข่าวดีมาให้เฮารู้ตลอดนั่นล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะเสี่ยเกียว 19 มิถุนายน สุดหล่อของแม่ สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีมีความสุขนะครับ หนูคือดวงใจ คือกำลังใจ คือของขวัญที่ดีที่สุดของแม่นะ รักครับลูกสุดหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง แพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาอวยพรวันเกิดให้ลูกชายเพิ่นนะคะ มื้อนี้เพิ่นกะจะเดินทางกลับมาที่บ้านรังสิตเนาะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยไปทำการแสดง เพิ่นมีงานแสดง มื้อนี้ก็สิกลับมาที่บ้านรังสิตเพื่อมาเตรียมจัดงานในวันพรุ่งนี้ หลายคนก็รอตั้งหน้าตั้งตารอว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีข่าวดีอะไรมาให้ FC เซอร์ไพรส์แต่สาวแว่คิดว่าข่าวดีนี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันจัดวันเกิดให้น้องโตเกียวหรือไม่ เป็นร่วมกันจัดวันเกิดให้กับน้องโตเกียวย้อนหลัง1วัน ก็คือ วันนี้วันที่ 19 มื้ออื่นก็อาจจะเป็นที่ 20 จัดวันเกิดย้อนหลังให้น้องโตเกียว และถือโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่รังสิตด้วย และ ถือโอกาสต้อนรับเขยใหม่บ่พี่น้อง ถือโอกาสต้อนรับลูกเขยคนใหม่นั่นก็คือซันวงศธรนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในครอบครัวแพรวพราวแสงทอง ก็คือหลายๆ คนก็อาจจะเลี้ยงต้อนรับลูกเขยใหม่หรือเปล่า อันนี้สาวโบแบสันนิษฐานนะคะ สันนิษฐานเอาเองว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเปิดตัวหรือต้อนรับลูกเขยให้กับญาติๆของแพรวพราวเนี่ยได้รู้ว่าเนี่ยต่อไปนะ น้องซันเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแพรวพราวแสงทอง จะเข้ามาเป็น daddy ของเด็กๆทั้งสอง นั่นก็คือน้องโตเกียวกับน้องนาริตะ ส่วนเรื่องน้องโตเกียวกับน้องนาริตะนะคะ จะเรียกพี่ซันว่าอย่างไรเนี่ยเราไม่สามารถไปควบคุมเด็กได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นอาจจะเลี้ยงต้อนรับเขยใหม่ก็ได้ แล้วก็ทำบุญบ้านรังสิตแล้วก็จัดวันเกิดของน้องโตเกียวไปพร้อมๆกัน นั่นก็อาจจะเป็นข่าวดีอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวโบแบนะคะ ก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่มาเว้ากับพี่น้องเนาะเกี่ยวกับประเด็นที่น้องนาริตะ เรียกพี่ซัน ว่า daddy ว่าปะปีอหย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหลายคนบอกว่าทำไมถึงเรียกว่า daddy ปะปีเพราะว่ามันหมายถึง คำว่าพ่อเด็กแพรวพราวก็ให้มาออกมาให้เหตุผลว่า มันแล้วแต่เด็กจะเรียกพี่น้อง เราไม่สามารถไป กำหนดทิศทางของเด็กได้ว่าเฮาสิให้น้องเว้าว่าแบบใดเฮาสิให้น้องเอิ้นว่าแบบใด มันเป็นสิทธิ์ของน้องเขาที่น้องเขาเนี่ยจะพูดหรือจะเรียกว่าแบบไหน เพราะว่าเด็กน้อยเนาะเฮาบ่สามารถไปคาดเดาอารมณ์ของน้องได้ ว่าน้องเนี่ยสิเอิ้น ปะปี daddy หรือว่าพี่ซัน เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเอง เด็กๆก็อาจจะ มีความคิดในมุมมองของเด็กๆเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแพรวพราวก็ไม่ได้ยัดเยียดเนาะบ่ได้ยัดเยียดว่าให้ลูกเนี่ยต้องเอิ้นซันว่า ปะปี daddy หรือว่าพ่อเนาะถึงว่าในอนาคตเนี่ยซันจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของแพรวพราวจะเข้ามาเป็นว่าที่สามีในอนาคต หรืออาจจะเข้ามาเป็นพ่อเลี้ยงของน้องโตเกียวกับน้องนาริตะ แต่เด็กๆทั้งสองก็ยังสามารถเรียกซันตามสรรพนามที่น้องอยากเรียกได้ เรียกพี่ซันก็ได้ น้องก็เรียกพี่ซันอยู่แล้วปกติแพรวพราวก็บอกว่าปกติเนี่ยน้องนาริตะเนี่ยก็จะเรียก ซันว่าพี่ซัน แต่จะมีบางครั้งอารมณ์เนาะ เด็กไปโรงเรียนมาโรงเรียนอินเตอร์สินะ เห็นหมู่เอิ้น daddy daddy จังซี่นะน้องก็อาจจะอยากเรียก daddy daddy ซันอีหยังประมาณตามเพื่อนๆพอน้องก็รู้ว่าน้องก็อาจจะสัมผัสได้แล้วว่าพี่ซันเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราจะเข้ามาอยู่เป็นเปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นพ่อเป็นเพื่อนของน้องนาริตะกับน้องโตเกียวอีกคนนึงเนาะหลายคนก็อย่าเพิ่งไปดราม่าบอกว่าแพรวพราวเนี่ยบังคับให้ลูกเรียก พี่ซันว่า daddy ปะปีหรือว่าพ่อหรือเปล่า แล้วก็โยงไปถึงป้าแจวด้วยหาว่าป้าแจวเนี่ยสอนหลานเอิ้นคนอื่นว่าพ่อแบบนั้นแบบนี้ก็คือทางครอบครัวของแพรวพราวเนี่ยไม่มีใครสอนใครให้เรียกใครว่าพ่อแบบนั้นแบบนี้หรอกพี่น้องมันเป็นความพึงพอใจของเด็ก เด็กเด็กเขาอยากเรียกอะไร เขาไปควบคุมอารมณ์ของเขาบ่ได้แพรวพราวก็บอกเนาะว่า จะไปควบคุมอารมณ์ว่าเอ้ยวันนี้นาริตะต้องเรียกพี่ซันนะ ต้องเรียก daddy ต้องเรียกป่าปีต้องเรียกอย่างนะ คือนาริตะเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเรียกเขาจะพูดว่าอะไร เพราะว่าเด็กน้อยเนี่ยเข้าไป control น้องก็ไม่ได้หรอก เพราะน้องเป็นเด็กความเป็นเด็กไร้เดียงสาน่ะ มันก็เอิ่นตามแบบตามสไตล์ของเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้อง ถ้าเขาเคยเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกอยู่บ้านน่ะเขาก็จะรู้เนาะ แต่บางคนน่ะก็อคติเกินไป ก็ไปจงใจไปโยงดราม่าไปบอกว่าแพรวพราวเนี่ยบังคับให้ นาริตะหรืออันโตเกียวเนี่ยเรียกอัน ป๊าป๊าเรียก daddy เรียกปะปีเรียกพ่ออีหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็ออกมาบอกแล้วในไลฟ์สดที่มี FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปถามแพรวพราวว่าได้บังคับให้น้องนาริตะเนี่ยเรียกพี่ซันว่าพ่อว่าอะไรหรือเปล่า ซึ่งแพรวพราวก็บอกว่าไม่ได้บังคับเนาะแต่มีบางครั้งที่น้องจะเรียกเองตามธรรมชาติของเด็กที่เขาอยากพูดอยากเล่นอะไรเขาก็ทำแบบนั้น ไม่มีใครได้ไปบงการหรือบังคับดอก อีกอย่างนะมันบ่มีผู้ใดไปบังคับเด็กน้อยหรอกพี่น้อง เออ คนใหญ่เขาก็รู้เรื่องเนาะว่า มันบ่มีผู้ใดไปบังคับให้เด็กน้อยเว้านั่นเว้านี่ดอก เออเขาก็ต้องเป็นกลางบ้างเขาก็ต้องลดอคติ ลดทิฐิในใจที่มีกับศิลปินบ้าง ถึงศิลปินจะเลือกไม่ถูกใจเรา แต่นั่นมันก็เป็นชีวิตส่วนตัวของศิลปิน เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวโบแบกก็นำเรื่องราวในแวดวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟัง มื้อใดมีข่าวอันใดจิมาอัปเดตอีกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ